สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อที่ว่าคุณเป็นใครทำไมพลังงานคุณดูฮอตจังนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมพลังงานของคุณในช่วงนี้ดูฮอตจัง ทำอะไรก็ดูมีคนสนใจไปหมดนะคะในตรงนี้เนาะคุณเป็นใครนะคะ เป็น King of Cups นะคะ แล้วก็Five of Cups Queen of Pentacles Ten of Cups แล้วก็Four of Wands Seven of Wands ในตรงนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะแล้วก็มีชาวราศีพิจิกหรือชาววันอังคารได้นะคะแล้วก็ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็ มีชาวราศีมีน วันอังคารได้นะคะแล้วก็เป็น ชาวราศีเมษหรือชาววันศุกร์ได้นะคะแล้วก็ ชาวราศีสิงห์หรือชาววันอังคารนะคะประมาณนี้นะก็คือเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าตอนนี้คุณมีความสุขอยู่กับตนเองคุณไม่ได้สนใจหรือไม่ได้แคร์ความหลังหรือความผิดพลาดหรือสิ่งใดๆในตรงนี้คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆถึงสิ่งที่ประสบความสำเร็จ หรือชัยชนะความมั่นคงหรืออนาคตของคุณมากกว่า ตอนนี้คุณขยันมากคุณพยายามที่จะทำคุณพยายามที่จะทำให้ก่อเกิดและคุณมีความมุ่งมั่นกับอนาคตหรือสิ่งที่กำลังจะประสบความสำเร็จในตรงนี้นั่นเองนะคะ และในตอนนี้นั้นคุณกำลังเหมือนกับโฟกัสกับอะไรบางอย่างอยู่คุณกำลังคิดวางแผนกับเรื่องงานเรื่องความรู้สึกของคุณ เรื่องตัวเองคุณกลับมารักตนเองนะคะคุณมีความพยายามที่จะให้ความรักในครั้งนี้นั้นเป็นไปตามดั่งที่คุณนั้นตั้งใจหรืออยากจะให้ก่อเกิดการ เหมือนกับ ประสบความสำเร็จนะคะเหมือนกับว่าคุณคิดว่าถ้าหากคุณนั้นจะมีความรักการงานหรือฐานะของคุณจะต้องมั่นคงก่อนหรือคุณจะต้องมีสิ่งดีๆหรือมีความพึงพอใจกับตนเองก่อน ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะต้องทำให้ก่อเกิดผลงานหรือทำให้ก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรามองเห็นถึงการพยายามที่จะสร้างฐานะนะคะสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเป็นการเหมือนกับสร้างความมั่นคงให้กับตนเองสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองก็เป็นได้นะคะในตรงนี้เนาะมีการวางแผนมีการจัดการเป็นการสร้างก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นมีความพยายามที่อยากจะให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือทำให้ผู้คนสังคมยอมรับคุณในตรงนี้เป็นได้นะคะแล้วเราก็มองเห็นถึงการที่ว่าคนรักของคุณก็มีความพยายามต่อคุณเช่นกันพยายามที่จะเข้าถึงคุณพยายามที่จะพูดคุยกับคุณ แต่ในตอนนี้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับไม่พึงพอใจเขาและคุณก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจและคุณก็รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกผิดหวังในตัวตนของเขาแต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะคุณก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยในตัวตนของเขาอยู่แต่เรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับว่า เหมือนกับเป็นคนที่มองว่าไร้สาระนะคะ มองว่าไร้สาระกับความผิดพลาดของเขาที่คุณนั้นรู้สึกไม่พึงพอใจและคุณก็รู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณไม่ทำอะไรในตรงนี้นั้น คุณมองว่าไร้สาระ คุณไปโฟกัสอนาคต คุณไปโฟกัสเรื่องฐานะความมั่นคง คุณไม่ได้ยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆแล้ว แต่เหมือนกับว่าตัวเขาหรือคนรักของคุณกำลังจะรื้อฟื้นความเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ แล้วความรู้สึกจากณภายในตรงนี้กำลังย้อนแย้งมาว่าทำเพื่ออะไร สิ่งที่ผ่านไปแล้วทำเพื่ออะไร สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆจบไปแล้ว ไม่ควรที่จะนำมาเล่าหรือรื้อฟื้นหรือเป็นประเด็นอีกแล้วในตรงนี้นะคะ ควรที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทำสิ่งดีๆต่อไปในตรงนี้ แต่ว่าคนรักของคุณในตรงนี้ในช่วงนี้จังหวะนี้เหมือนกับพยายามที่จะนำเรื่องราวเก่าๆมาพูดมาคุยมาสื่อสารเพื่อให้ก่อเกิดปัญหา การขัดแย้งกันเกิดขึ้น หรือพยายามที่จะทำให้เกิดการเหมือนกับไม่สามารถไปต่อหรือไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ในตรงนี้นะคะ เป็นอารมณ์ toxic นะ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ ทำในสิ่งที่เหมือนกับ คุณบอกว่าคุณไม่สนใจแล้วเรื่องราวเก่าๆ ก็คือปล่อยช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยมันไปช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้ แต่เขาบอกว่า ทำไมอะไรยังไงยังเหมือนยังจะเอาเรื่องราวเก่าๆ เพื่อให้คุณนั้นอยู่ในห้วงเวลาเก่าๆอยู่เลย ทั้งๆที่คุณนั้นพยายามที่จะดึงตนเอง หรือพยายามที่จะนำพาตนเองนั้นไปสู่ทิศทางใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ แล้วก็พยายามพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ อนาคตใหม่ๆ ที่ก้าวหน้าต่อไปในตรงนี้ แต่ว่าเขาคนนี้เป็นพลังงานฉุดรั้งคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้คุณไม่ได้สนใจคนรัก คุณไม่ได้สนใจกับพลังงานเก่าๆเดิมๆ คุณไม่ได้สนใจกับสิ่งที่ toxic เลยตรงนี้เลย ใครจะดราม่าอะไรมาคุณไม่สนใจ ใครจะ toxic อะไรมาคุณไม่ได้สนใจ ใครจะต่อว่า ใครจะขัดแย้ง ใครจะอะไรคุณไม่สนใจ คุณรู้แค่ว่าคุณทำคุณพึงพอใจ คุณได้คุณภูมิใจเท่านั้นพอ แค่นี้เลยนะคะ สิ่งที่เราเห็น มันก็เลยทำให้ผู้คนภายนอกหรือสิ่งต่างๆ หรือผู้คนที่มองเห็นมองเข้ามาในตรงนี้ มองเห็นแค่ความประสบความสำเร็จ แต่ไม่รู้ถึงความภายในใจของคุณ นะคะ ภายในใจของคุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ร้องไห้เสียใจเหนื่อย แล้วก็หนักเครียดอยู่นะคะ แต่ว่าคนที่เขามองมาในตรงนี้ เขาไม่ได้เห็นถึงความเครียด เขาไม่ได้เห็นถึงความทุกข์ หรือความเจ็บปวด หรือความเศร้าใจเบื่อหน่ายอะไรกับคุณเลย แต่เขามองเห็นถึงการที่คุณนั้นประสบความสำเร็จ ชีวิตคุณมีแต่สิ่งดีๆ ชีวิตคุณนั้นมีแต่ความก้าวหน้า เพราะว่าคุณนั้นมีความพยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์แบบนั้น และคุณก็พยายามที่จะนำพาตัวเองไปในรูปแบบนั้น ผู้คนต่างๆก็เลยมองเห็นคุณเป็นแบบนั้น โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าคุณนั้นเจ็บปวดเพียงใด แล้วก็รำคาญ เบื่อ เหนื่อย หน่าย แล้วก็ท้อแท้อย่างไร อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาเห็นแต่มุมมองดีๆของคุณ ในด้านดีๆของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานดีๆแบบนี้ให้คุณนั้นสร้างต่อไป และพยายามต่อไปนะคะ เขาเห็นในมุมมองสิ่งดีๆในตรงนี้ดีแล้วนะคะ รักษาเอาไว้ รักษาภาพลักษณ์แบบนี้เอาไว้ มั่นคงแบบนี้ตลอดไปนะคะ พลังงานดีๆแบบนี้นะคะ ก็คือไม่แปลกเลยนะคะ ที่ว่าในหัวข้อของเราว่า คุณเป็นใคร ทำไมพลังงานคุณถึงได้ดูฮอตจังนะคะ เพราะว่าคุณนั้นมีความพยายามต่อไปนะคะ เราเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ขอจบพลังงานไว้เพียงเท่านี้ ขอให้คุณนั้นโชคดีนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ